นี่ได้ทางออกแล้วจะถึงสักทีมีป่าแล้วเขียวเขียว
อยากสนุกกับพี่เบียร์กดติดตามตรงนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
เย้เสร็จสักที ใครโทรมา อ๋อนางนุ้ยเหรอ ฮัลโหลแกว่ายังไง เนี่ยฉันเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปเที่ยวได้เลย ใช่ใช่เนี่ยทำงานมาทั้งวันเหนื่อยมากๆบอสก็สั่งนู่นสั่งนี่เยอะแยะไปหมดเลยแต่ไม่เป็นไรแก ฉันน่ะทำเสร็จแล้วตอนนี้ เนี่ยเนี่ยก็ห้าโมงแล้วนะแกจะไปไหนแกอยากไปไหน อ๋อได้แก ฉันอยากไปอยู่พอดีเลย ฉันอยากไปออกกำลังกายที่ผับพอดีเลย ได้ได้เฮ้ยแกแป๊บนึงนะ ใครโทรมาก็ไม่รู้ บอส แกแกบอสโทรมาแค่นี้ก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวคุยกัน บอสอีกแล้ว ฮัลโหลค่ะบอสว่าไงคะ ค่ะงานเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะงานดีมากค่ะออกมาเลิศมากรับรองค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ฮะ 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 มีงานอีกแล้วเหรอคะบอสรู้สึกพรุ่งนี้เช้าเลยเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แก ฉันไปไม่ได้แล้วนะฉันต้องทำงานต่อไว้เจอกันวันหลังนะแกนะบ๊ายบาย ทำงานอีกแล้ววุ่นวายจริงๆบอสสั่งนู่นสั่งนี่อยู่นั่นแหละ เหนื่อยเหนื่อยมาก เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน เมื่อกี้พี่เบียร์ยังนั่งทำงานอยู่ที่นู่นอยู่เลย บนโซฟาแล้วนี่มันอะไรนี่มันหินถ้ำทั้งนั้น หินงอกหินย้อยมีแต่ป่า ที่นี่มันที่ไหนกันนะแล้วเราจะกลับไปยังไง ที่นี่มันที่ไหน ที่นี่มันที่ไหนกัน ที่นี่มันเมืองอะไรมีแต่หินงอกหินย้อยเต็มไปหมด เฮ้ยเฮ้ย ไหนทางออกทางออกอยู่ ที่ไหนเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรดังมาก
ใจเย็นๆ แม่สาวน้อย ข้าเป็นเจ้าป่าที่นี่ ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก
ฉันกลัว ท่านไม่ทำร้ายฉันจริงเหรอ
ข้าไม่ทำร้ายเจ้าแน่นอน ข้าเป็นราชสีห์ เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่านี้ และคอยปกปักรักษาป่าแห่งนี้ให้สงบร่มเย็นเสมอมา
แล้วฉันจะออกจากป่านี้ได้ยังไงราชสีห์บอกฉันหน่อยฉันอยากออกจากที่นี่ฉันกลัวที่นี่มีแต่สัตว์ดุร้าย
เจ้าจงมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก แล้วอย่าย้อนกลับมา แล้วเจ้าจะเจอทางออกเอง แต่เจ้าจงระวังที่ทิศตะวันตกนั้นจะมีพญางูอยู่ ซึ่งเป็นพญางูที่ดุร้ายไม่เคยปราณีใคร เจ้าจงหาวิธีหนีพญางูให้ได้
ฉันขอบใจท่านราชสีห์มากเลยนะ ไม่งั้นน่ะฉันคงไม่รอดแน่ๆเลย ดีใจมากๆ เดี๋ยวฉันต้องรีบไปแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปทำงานให้บอสต่อ คุณท่านราชสีห์ไปแล้ว นี่ได้ทางออกแล้วจะถึงสักทีมีป่าแล้วเขียวเขียว ที่นี่ที่ไหน ฉันฝันไปเหรอ ฉันต้องทำงาน งานบอสยังไม่เสร็จนี่ฉันเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ฉันทำงานทั้งคืนเลยเมื่อคืน ตายแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยหกโมงเช้า แล้วต้องทำงานแปดโมงอีก จะทันไหมเนี่ย ไม่ทันยังไงก็ต้องทันเหรอวะ ไหนๆก็รับปากบอสไปแล้วด้วยยังไงก็ต้องทำให้ทันน่ะ